ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เอาละยังไงด่วนเลยนะจู๊ด ซุนทรัพย์เบลตอบแล้วอนาคตกับทีมชาติไทยจะเป็นยังไงดีโดยแฟนช้างศึกมีลุ้นนะฮะเมื่อทางด้านของจู๊ด ซุนทรัพย์เบลกองหน้าตัวเก่งจากทางของท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอบประเด็นเล่นให้กับทางด้านของทีมชาติไทยโดยเขาได้บอกว่าครอบครัวผมมาจากเมืองไทยสำหรับการที่เขาได้เห็นผมเล่นตั้งแต่ทีมชาติไทยมันคงเป็นอะไรที่วิเศษเป็นอย่างมากผมเนี่ยผมโตที่ยุโรปมันยิ่งใหญ่นะหากว่าคุณได้เล่นให้กับทางทีมชาติอังกฤษตอนนี้ผมอยู่ในช่วงพักผ่อนได้สนุกกับครอบครัวและก็ได้ประสบการณ์จากการใช้ชีวิตที่นี่ผมคิดว่ามีโอกาสจะเป็นไปได้ที่จะเล่นให้กับหน้าของทีมชาติไทยอนาคตอันใกล้นี้แต่ว่าตอนนี้ผมขอโฟกัสที่จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดกับสโมสรก่อนคุณต้องคอยดูในอนาคตอาจจะเป็นไปได้ถึงแม้ทีมชาติไทยจะได้ไปบอลโลกหรือไม่ได้ไปบอลโลกก็ตามทีจู๊ด ซุนทรัพย์เบลให้สัมภาษณ์เองทางช่องแตงโมลงปิยพงษ์ยิงนะฮะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับอนาคตของจู๊ด ซุนทรัพย์เบลบอกได้เลยนะว่ามีแน่นอนมาเล่นให้กับทางด้านของทีมชาติไทยแต่เขาบอกว่าขอทำเต็มที่กับสโมสรเป็นอันดับแรกก่อนก็แล้วกันก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ แบโผ ยี่สิบสาม รายชื่อช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีเตรียมที่จะบู๊ศึกเอเชียนที่อินโดนะโดยทางด้านของเสด็จเจเด็ดมีลาภประกาศ ยี่สิบสาม รายชื่อนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเตรียมที่จะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง สี่ กรกฎาคมโดยนักฟุตบอลทั้ง ยี่สิบสาม คนมาจากโครงการ เอฟ เอ Thailand ไอ ดี ที่สมาคมร่วมมือกับฟีฟ่าส่งทีมงานโค้ชออกไปคัดเลือกจากทางทั่วของทุกภูมิภาคของประเทศไทยนอกจากนี้ทีมชาติไทย ยู เจ็ด ปีชุดนี้จะมีอนุรุตนาคาสายเป็นผู้จัดการทั่วไปซึ่งรายชื่อนักเตะทั้ง ยี่สิบสาม คนมีดังต่อไปนี้ผู้รักษาประตูนะผมก็จะเป็นทางด้านของสุภกรภูพล จากหนองบัวพิช เอฟ ซี ณวริกิจแสงสว่างจากชลบุรี เอฟ ซี พงศพัฒน์สุขเกษมจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยส่วนกองหลังก็จะมีทางด้านของคณพจน์อินทสิงห์จากสโมสร พี ที ที Academy ธนันทัศน์วัฒนภูลศิลป์จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ภูรินัท ภูลกำลังจากโรงเรียนสำชัญธนบุรีสุภวิทย์ผสมจากโรงเรียนสำชัญธนบุรีชัชวรรณสหนันชัชชัยชิตจากสโมสรบุรีรัมย์เขมรรุตกันภัยจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนภูริพัฒน์โพทองจากสโมสรเมืองทอง ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะมีพานุพงษ์ไวยอ่อนนะฮะจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย พานุพงษ์พบสระใหญ่จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยสกฤตแก้วศรีจากสโมสรบุรีรัมย์ดนุพล บุปผาจากโรงเรียนสำชัญธนบุรี ชัยวัฒน์เงินมาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย กิตติพจน์ชีพันคุงจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย กองหน้าก็จะมีปรเมศวรอองดีจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย จอมพลหอมบุญมาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยศิรสิทธิ์ทรัพย์สินจากโรงเรียนสำชัญธนบุรีก้องทวีปหมักกระโทนจากสโมสร พี ที ที Academy ณัฐกิจโพสีจากสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ศิวกรพลสันจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมาณภัทรใจอ้อยจาก เอฟ ซี ฮาเรรุยานอกจากนี้ทางทีมยังได้ใส่ชื่อนักเตะไว้สแตนบายสามรายในกรณีที่นักเตะมีอาการบาดเจ็บระหว่างเก็บตัวประกอบไปด้วยพีรดาราชสวัสดิ์จากโรงเรียนสมชัญธนบุรีปิติพลแปลงไทยสงฆ์จากโรงเรียนสมชัญธนบุรีณวราทิพย์กิติคณานุรักษ์นะฮะจากหนองบัวพิช เอฟ ซี สำหรับทีมชาติ ยู สิบเจ็ด ปีจะเก็บตัวที่พัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทจังหวัดชลบุรีโดยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกสองนัดพบกับปตทปตทระยองนะฮะ Academy ยู สิบแปด ปีและก็บุรีรัมย์ ยู สิบแปด ปีก่อนจะเดินทางไปที่เมืองสุราการาตาประเทศอินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลอาเซียน ยู สิบหก ปี Boys Championship สองพันยี่สิบสี่ รายการดังกล่าวทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีอยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับมาเลเซีย ติมอร์เลสเต้และก็ออสเตรเลียมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีพบทีมชาติออสเตรเลียที่สรีเวดารีสเตเดียมในวันที่ สิบสาม มิถุนายนเวลา สิบห้า นาฬิกาต่อมาจะเป็นติมอร์เลสเต้พบทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีที่ศรีเวดารีสเตเดียมวันที่ สิบหก มิถุนายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีต่อมาจะเป็นทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีพบมาเลเซีย ยู สิบเจ็ด ปีที่มานาฮานสเตเดียมวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเวลา สิบห้า นาฬิกาซึ่งการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มจะทำทีมแชมป์จากทั้งสามกลุ่มพร้อมรองแชมป์ที่ผลงานดีที่สุดนะฮะจากทั้งสามกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศซึ่งจะแข่งขันในวันที่หนึ่งกรกฎาคมและนัดชิงชนะเลิศและชิงอันดับที่สามจะแข่งขันกันในวันที่สี่กรกฎาคมกันต่อไปนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ รุ่นเลยนะทีมชาติไทยอยู่กลุ่มไหน เอ เอฟ ซี ประกาศจับฉลากฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ปีและก็ ยู ยี่สิบ ปีโดยการนี้สมาพันธ์นะผมทางด้านของอาฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี เตรียมที่จะจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนในรุ่น ยู สิบเจ็ด ปีและ ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่
1 15ยี่สิบห้า รอบคัดเลือกในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มิถุนายน โดยใน ยู สิบเจ็ด ปีเนี่ยจะมี สี่สิบสอง ทีม เข้าร่วมการแข่งขัน แบ่งการแข่งขันออกเป็น สิบ กลุ่ม กลุ่มละ ห้า ทีม สอง กลุ่ม และก็กลุ่มละ สี่ ทีม แปด กลุ่ม ทำการแข่งขันแบบพบกันหมดในกลุ่มที่สนามของชาติที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยโถจับฉลาก ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกมีดังต่อไปนี้ โถที่หนึ่ง ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิหร่าน อุซเบกิสถาน เยเมน ออสเตรเลีย ทีมชาติไทย มาเลเซีย อัฟกานิสถาน และตาจิกิสถาน โถที่สอง อินเดีย จีน เวียดนาม กาตาร์ ลาว อินโดนีเซีย บังกลาเทศ จอร์แดน และก็อิรัก โถที่สามจะเป็นทางด้านของซีเรีย ยู เอ อี คูเวต ตีเอ่อเติร์ก คีร์กิสถาน ไต้หวัน สิงคโปร์ มองโกเลีย กัมพูชา และก็บรูไน และก็ตบท้ายด้วยบาห์เรน โถที่สี่ก็จะเป็นเติร์กเมนิสถาน ปาเลสไตน์ เนปาล เมียนมา ภูฏาน ฮ่องกง หมู่เกาะนอร์เทิร์นมารีนา เลบานอน กวม และก็ฟิลิปปินส์นะ โถที่ห้าก็จะเป็นทางของมันดีฟ เกาหลีเหนือ และก็มาเก๊า โดยการแข่งขันฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกจะทำการแข่งขันกัน และวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ทีมแชมป์กลุ่ม สิบ กลุ่ม และก็อันดับที่สอง ดีที่สุดอีก หก ทีม จากทุกกลุ่มนะฮะ จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ในการชิงแชมป์เอเชียที่ซาอุดิอาระเบีย เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเพื่อจะคัดตัวแทนของเอเชีย แปด ทีม ไปชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้นั่นเองนะ ส่วนการแข่งขันฟุตบอล ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกนั้น จะมีการจับสลากแบ่งสายในวันที่ สิบสาม มิถุนายน เช่นเดียวกัน มีทั้งหมด สิบสาม ทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน แบ่งเป็นการแข่งขันออกเป็น สิบ กลุ่มนะฮะ ทำการแข่งขันกันแบบพบกันหมดที่สนามของทีมชาติที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยโถจับสลาก ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกมีดังต่อไปนี้ โถที่หนึ่งนะครับเป็นอุซเบกิสถาน อิรัก ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย อิหร่าน เวียดนาม จอร์แดน อินโดนีเซีย ทาจิกิสถาน โถที่สองจะเป็นซาอุดิอาระเบีย ซีเรีย คีร์กิสถาน โอมาน กาตาร์ ทีมชาติไทย เลบานอน เยเมน มองโกเลีย และก็บาห์เรน โถที่สาม ไต้หวัน มาเลเซีย บังกลาเทศ ยู เอ อี ปาเลสไตน์ ฟิลิปปินส์ อินเดีย เมียนมา ติมอร์เลสเต และก็สิงคโปร์ โถที่สี่ อัฟกานิสถาน กัมพูชา คูเวต เติร์กเมนิสถาน ลาว ภูฏาน ฮ่องกง ศรีลังกา บรูไน และก็มันดีฟ โถที่ห้าก็จะเป็นเนปาล กวม หมู่เกาะนอร์เทิร์นมารีนา เกาหลีเหนือ และก็มาเก๊า โดยการแข่งขันฟุตบอล ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกจะแข่งทำการแข่งขันกันในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า กันยายน ทีมแชมป์กลุ่ม สิบ กลุ่ม และก็อันดับสอง ดีที่สุดนะฮะ อีก หก ทีมจากทุกกลุ่ม จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ในการชิงแชมป์เอเชียที่จีน เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน เพื่อจะคัดตัวแทนเอเชีย สี่ ทีม ไปชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ชิลี เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้นั่นเองนะ
และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ